ผลกระทบต่างๆที่มันเกิดขึ้นปีนี้รุนแรงหนักกว่าทุกปีนะครับไม่ว่าแต่ไม่ใช่เฉพาะแต่ที่หาดใหญ่ หลายจังหวัดนะครับ เช่นพัทลุงนะครับก็หนักหนากว่าปีที่แล้วเยอะมากเพราะฉะนั้นใน ครั้งนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจไม่ใช่เฉพาะแต่พี่น้องชาวหาดใหญ่สงขลาแต่หลายจังหวัดภาคใต้ผมว่าประมาณ 8-9 จังหวัดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็นกำลังใจทุกคนเพียงแต่ว่าที่หาดใหญ่เนี่ยมันหนักที่สุดแล้วก็ได้รับความเสียหายมากที่สุดทุกคนก็เลยคิดว่าต้องพยายามมาฟื้นฟูกันที่นี่แต่ไม่ได้แปลว่าเราหลงลืมที่อื่นที่อื่นก็ต้องดูแลเขาเหมือนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมได้มาที่นี่แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ไปที่พัทลุงวันนี้น้ำลดแล้วก็คิดว่าต้องมาช่วยกันฟื้นฟูพี่น้องก็ต้องขอบคุณทางสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติที่ หาดใหญ่นะครับที่สงขลานี่เป็นอย่างยิ่งที่ยังเป็นหูเป็นตาคอยดูแลแทนพวกเราทางกรุงเทพนะครับแล้วก็ได้จัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกพรรคทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนแทนพวกเราที่กรุงเทพนะครับแม้พวกเรามาวันนี้แต่ว่าพวกท่านก็ยังอยู่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยในการทำงานนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากเลยครับ